Kick.
เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมท้องฟ้าของเรานะครับก็เริ่มครับ สดใสขึ้นมานะครับผม อาจจะมีเมฆอยู่บ้างนะครับผม ครับเจเอกก็จะพามาดูน้ำในคลองครับผมไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับมาดูน้ำในคลองครับ ช่วงนี้น้ำเหนือก็น่าจะ ครับผมไหลน้อยลงมาแล้วครับผม สังเกตได้จากสีของน้ำเลยนะครับปกติจะเป็นสีโอวัลตินหรือสีกาแฟนะครับ ในช่วงนี้ เริ่มจะใสแล้วนะครับผม สีน้ำเริ่มใสแล้วครับเพื่อนๆ ครับแสดงว่าน้ำนะครับเริ่มจะนิ่งๆแล้วนะครับผมเพราะว่า ท้องฟ้าวันนี้โปร่งใสนะครับ วันนี้นะครับผม แต่ก็ยังมีพายุนะครับผม ที่ยังต้องจับตาดูนะครับต่อไป ยังมีอีกประมาณสองลูกครับผม ครับสีน้ำเริ่มใสแล้วครับผม เริ่มมองเห็น หินครับผมที่อยู่ข้างล่างแล้ว ปกติจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม น้ำเริ่มใสแล้วครับผม น้ำในคลองเริ่มใสด้วยครับผม น้ำนี้ก็จะไหลแล้วครับยาวลงไปสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ครับสู่ทะเลน้ำจืดนะครับผมมะนาวหวานครับผม ก็มาเล่นได้ครับน้ำตรงนี้นะครับ ลึกไม่มากนะครับอยู่ประมาณ หน้าอกครับผมของผมเองนะครับผมผมก็สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะลึกนะครับผมประมาณท่วมหัวผมหน่อยหนึ่ง ครับท่วมหัวผมหน่อยหนึ่งครับตรงนี้นะครับผมเคยมาเล่นนะครับผม ก็ ตรงนั้นก็ จะประมาณหน้าอกครับผม ฝั่งตรงข้ามกันแต่จะลึกตรงนี้หน่อยนะครับผมตรงนี้แค่หน่อยเดียวนะครับผม ส่วนด้านบนโน้นนะครับผมตื้นมากนะครับผม ลงไปนั่งเล่นนอนเล่นได้สบายครับ จะตื้นนะครับน้ำ ด้านบนจะตื้นมากครับผม มานอนแช่เย็นๆครับ คลายร้อนได้นะครับผม น้ำนี้ก็จะไหลลงนะครับผมไปสู่ ในเขื่อนป่าสักครับผมครับทางลงมาก็เป็นทางแบบบ้านๆเลยเนี่ยนะครับผม มาปูเสื่อได้ครับ เนี่ยครับผม ปูเสื่อนั่งชิวๆนะครับ ครับมีที่นั่งปูเสื่อด้านล่างนะครับผมหรือจะเลือกนั่งด้านบนนะครับผม ก็เป็นที่เที่ยวแบบบ้านๆครับ หลังเขื่อนป่าสัก บรรยากาศสบายๆ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะครับเป็นเถาวัลย์ครับผม นะฮะ นั่งเล่นแกว่งไปแกว่งมาเล่นนะครับไปนั่งชิงช้าได้นะครับผม ครับร้อนก็กระโดดลงน้ำไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูน้ำในเขื่อนป่าสักกันนะครับผมตรงทะเลน้ำจืดนะครับว่าตรงป้ายทะเลน้ำจืดของเรา น้ำช่วงนี้ผมว่าน่าจะมา ครับผม ไม่ขึ้นมากเท่าไหร่ครับครับผม ครับ สายน้ำในลำคลองครับผม ก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับผม ครับไหลลงครับผม ทะเลน้ำจืดหลังเขื่อนป่าสักครับ สังเกตจากน้ำครับ ไหลเริ่มเอื่อยๆอ่อยๆแล้วนะครับผม ก็เป็นน้ำในคลองครับนี่ก็เป็นฝายกั้นน้ำในคลองนะครับ คลองที่ไหลลงครับผมสู่เขื่อนป่าสัก ก็ไหลไปครับยาวๆเลยครับ ครับสายน้ำนะครับจากลำคลองก็ไหลมานะครับ ก็เริ่มมาครับผม ถึงจุดนะครับผม ที่ลงสู่เขื่อนครับผม เห็นไหมครับ น้ำเขื่อนก็จะดันขึ้นมานะครับ ตรงนี้น้ำก็จะเยอะครับผมน้ำ ตรงช่วงปลายคลองครับผม จะมีสะพานข้ามนะครับผม มาจากทางวังม่วงสระบุรีนะครับผม วิ่งเลาะเขื่อนไปนะครับผม ไปยังทะเลน้ำจืดนั่นเองนะครับผมสะพานนี้นะครับผม ครับพอลอดใต้สะพานไปก็ถึงเขื่อนป่าสักเลยครับเดี๋ยวเราไป ที่สะพานกันเลยครับ ครับน้ำจากคลองนะครับก็ไหลลงมานะครับผม สู่เขื่อนนะครับผม ครับผ่านใต้สะพานนี้นะครับผมเป็นสะพานมาจากวังม่วงนะครับผมสระบุรีนะครับเลาะเขื่อนไปเรื่อยๆจนถึงทะเลน้ำจืดนะครับไปถึงท่าหลวงนะครับลำนาลายนะครับผมไปเพชรบูรณ์ครับ ก็เป็นจุดน้ำในคลองที่ไหลมารวมนะครับ สู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่หลังเขื่อนนะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นคันเบ็ดครับผม ของ น้องๆที่มาตกปลานะครับ ช่วงนี้ก็เปิดเขื่อนนะครับผมให้หาปลาตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนนะครับผม ของเดือนที่แล้วนะครับผม เปิดให้หาปลากันแล้วครับ มียกยอด้วยนะครับผมขออนุญาตถ่ายนะครับผม ครับผม ได้ไม่ได้ไหมครับ วันนี้ได้ไหมครับ ได้นิดเดียว <laughs> ครับผม วันนั้นมาถ่ายน้องได้ปลานิลตัวใหญ่ครับผม กันครับผม ได้ไหมครับ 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 ไม่ได้สักตัวเลย วันนั้นได้ปลานิลตัวใหญ่นะครับ มาเจอน้องๆสี่ห้าคนครับผม แต่ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วเพื่อนๆ ตอนนั้นน้องๆเขาไปยกยอกันตรงโน้นนะครับผมเห็นไหมฮะ ตรงกลางน้ำแต่ตอนนั้นน้ำมันเริ่มขึ้นมาใหม่ๆครับผม ตรงนั้นก็ยังเดินลงไปได้ ตอนนี้เดินลงไปไม่ได้แล้วครับ ต้องว่ายลงไป <laughs> ครับผม อยากจะไปดูปลาครับ ไปดูปลาครับ ว่าพี่เขาได้ปลา อะไรบ้างครับผม มาลุ้นกันครับผม มาดูแบบใกล้ๆกันเลยครับ ว้าวว้าวว้าวลุ้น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 
มันติดไปแล้ว
<laughs> โอเค ปลายังไม่ออกกล้องครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผม ปลาตัวไหนอยากออกกล้องบ้าง วันนี้พี่เขาบอกว่ามีลมแรงครับผม ลมแรง ปลามันไม่ค่อยวิ่ง อ่า มาลุ้นครับ ลุ้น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 
นี่ก็บ่ถือ ถ้ามันสูงมันสิมันจะรู้สึกว่าย่อมันสิ กระดิกกระดิก
อ๋อ จะรู้เลยนะครับว่าถ้าติดขึ้นมายอมันจะดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> ครับผม อันนี้ยอไม่ดุกดิกดุกดิกมันก็เลยไม่แสดงว่าไม่ติดนะครับผมอันนู้นอ๋อมาสองคนกับพี่หรือเปล่าฮะ
มาสามคน
สามคน โหพี่คนนั้นเดินไปตรงครับ ไปยกยออยู่นะ เกือบเกือบกลางเขื่อนนะครับผม <laughs> อยู่เกือบเกือบกลางเขื่อนแล้วเพื่อน ปลาตัวใหญ่สุดก็จะเป็นปลานิลครับเพื่อนๆนอกจากจะเป็นปลาขาว ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหน่อย
แต่ว่าคันเขาปลาโดแล้วขาดหมด ปลาโดเขาอยู่ไม่เท่า
เอาปลาโดกับเขาบ่
เขาแต่ก็ย่อขาดหมดเลย
ย่อขาด โอ้ปลาโดเขา ย่อขาด บ่ได้ปะครับผม
บ่ได้อะ
บ่ได้ครับผมอ๋อ ปลาโดเข้ายอครับเพื่อนๆ <laughs> ปลาโยปลาปลาโดครับปลาโด ปลาชาโดนั่นเองครับผม คนบ้านเฮาก็เรียกปลาโดนะครับผม ฟ้าวอีกแล้วเหรอครับผม <laughs> ก็มาชมวิวสวยๆนะครับ นั่งลุ้นนะครับ ยกยอกับพี่เขา <laughs> น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม ช่วงนี้พายุก็เงียบๆครับ มาดูท้องฟ้าครับ ตอนนี้เริ่มปลอดโปร่งครับผม ฝนก็เริ่มห่างๆนะ
ไอ้เขาบอกมีลูกนึงมันออกไปแล้วบอก
ครับ เห็นว่าจะมีอีกประมาณลูกหรือสองลูกนะครับ นั่งลุ้นยกยออยู่ริมตลิ่ง โอ้กระโดดหนี โดดหนีไปแล้วโตนึงครับผม <laughs> ครับผม โอ้ได้ปลาได้หลายอยู่ครับผม เต้นดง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 ครับผม ครับ มานั่งลุ้นอยู่กับพี่เขาพี่เขายกไม่ได้เลยครับผมเจ๊เอ๋มาขัดลาบหรือเปล่าครับผม ครับขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ให้ดูปลาครับคุณพี่ ครับปลาเต้นดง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 ได้หลายอยู่ครับผม แต่ว่า มานั่งลุ้นน้ำบ่ได้เลย สิไปก่อนดอก <laughs> อ่าลุ้นบ่ได้ครับผม มาขัดลาบเพิ่นครับผม ล่มอ๋อล่มเมื่อพี่เพิ่นว่าล่มแรงป่ามัน บ่เข่าครับผม ครับขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูช่องจ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูทะเลน้ำจืดกันครับเพื่อนๆ ทะเลน้ำจืดมะนาวหวานไปดูท่าปลานะครับผม อ่าก่อนจะกลับดูสิ ได้ไหม น่าตั้งแต่เจ๊เอ๋มาพี่เขายกมา <laughs> ไปดีกว่าขัดลาบพี่เขาครับเพื่อนๆ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าเจ๊เอ๋มานะครับผม คันเบ็ดก็ไม่มีปลาตอดเลยแล้วครับ <laughs> ยกยอก็ไม่ได้ครับผม มีชาวเรือออกหาปลาครับ ครับ เบิงหาปลาแล้วก็มาเบิง คุ้ยลอยน้ำครับผม ครับผม ควายลอยน้ำนั่นเองนะครับผมแปลว่าภาษาไทย <laughs> ครับควายลอยน้ำครับ ควายน้ำครับมาดูควายน้ำครับผม แช่น้ำกันเย็นกายสบายใจเลยล่ะครับผม ควายลงเล่นน้ำครับ ลมแรงนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ควายเยอะมากครับ เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไถเราขี่หลังควายลุยทุ่งเฮ้ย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 นะ กลับมาดูวิวสวยๆกับเจ Channel นะครับผม กลับมาดูควายลงเล่นน้ำครับผม ครับผมเราก็จะมาจบคลิปนี้นะครับผมที่ทะเลน้ำจืดนะครับผม มะนาวหวานของเรานะครับผม ไปดูครับน้ำ <laughs> ท่วมป้ายเราไปถึงไหนแล้วครับผมป้ายทะเลน้ำจืดครับ ฟังเสียงคลื่นครับผม เสียงคลื่นทะเลครับผม น้ำเริ่มใสแล้วครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Kick.